ทำวิดีโอนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ วันนี้พาท่านมารู้จักกับการเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim นะครับ การเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim นะครับ ไม่ใช่ผ่าน Wi-Fi ที่ท่านมองเห็นนี่เป็นเป็นการเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตของ True นะครับ ก็เขียนว่าเปิดปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง วันนี้คุณสามารถเปิดปิดเน็ตในประเทศได้ฟรีด้วยตนเอง เพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย และหมดปัญหาเรื่องเน็ตรั่วนะครับ ก็คือวิธีเปิด จี พี อาร์ เอส ของ True นะครับ จี พี อาร์ เอส ก็คือเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim นะครับ ถ้าถ้าเปิดใช้งานก็ของ True นะครับ กดดอกจันหรือว่า star นี่นะครับ แล้วก็เก้าศูนย์สองแล้วก็ดอกจันแล้วก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่า number sign นี่นะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim ของ True นะครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่อยากใช้เน็ตผ่าน sim ท่านก็ปิดได้ด้วยกดดอกจันแล้วก็เก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์สองแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก นี่หมายถึงว่าจะเล่นเน็ตผ่าน sim ไม่ได้นะครับ เล่นได้แต่ผ่านของ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ โอเคผ่านไปนะครับ การเปิด จี พี อาร์ เอส คือเล่นเน็ตผ่าน sim ของ True Move ผ่านไปนะครับ ทีนี้มาดูของของ เอไอเอส นะครับ เอ ไอ เอส นี่ท่านเปิดใช้งานเน็ตท่านเปิดอันนี้ของ เอ ไอ เอส นะครับ กดดอกจันแล้วก็หนึ่งสองเก้าแล้วก็ดอกจันแล้วก็สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้หมายถึงว่าจะเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim ของ เอ ไอ เอส นะครับ ถ้าท่านจะไม่ใช้เน็ตผ่าน sim แล้วท่านก็สามารถปิดได้นะครับ ก็ด้วยการกดดอกจันหรือว่า star แล้วก็หนึ่งสองเก้าแล้วก็ดอกจันเลขหนึ่งแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่า number sign เนี่ยโทรออก ท่านก็จะปิดก็คือจะเล่นผ่าน ผ่าน sim ไม่ได้เล่นผ่านได้แต่ Wi-Fi นะครับ อันนี้ของ เอ ไอ เอส นะครับผ่านไป ที่นี่มาถึงของ Dtac นะครับ Dtac เปิดใช้งาน จี พีอาร์เอส อินเทอร์เน็ตผ่าน sim ก็คือของ Dtac นะครับ กดกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เปิดใช้งานของ Dtac นะครับ เปิดใช้งาน จี พีอาร์เอส คือใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน sim ของ Dtac ให้กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้เปิดใช้งานนะครับ แต่ถ้าปิดถ้าปิดใช้งานของ Dtac ก็คือ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดสอง สี่เหลี่ยมโทรออกคือปิดของ dtac นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการ ใช้งาน Access Point นะครับ การใช้งาน Access Point ก็เกี่ยวกับการ ใช้อินเทอร์เน็ตนี่แหละ ให้ท่านมาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าที่เป็นฟันเฟืองการตั้งค่านี่นะครับ ฟันเฟืองที่เป็นการตั้งค่า หรือไม่ก็ท่านก็กวาดจากบนสุดลงมาก็ได้นะครับ นี่นะครับ กวาดจากบนสุดลงมามันจะมีเครื่องหมายฟันเฟืองอยู่ข้างบนขวานะครับ เรียกว่าการตั้งค่า อันนี้กวาดจากข้างบนสุดลงมา มันก็จะออกมามีฟันเฟืองอยู่ข้างบนขวาเราก็กดเข้าไปก็เหมือนกันกับกดจากตรงนี้เลยครับ ฟันเฟืองเหมือนกัน เข้ามานะครับ อันนี้การตั้งค่าของ Access Point นะครับ ท่านตรวจลงมานะครับ มาดูเครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วมันจะมีชื่อ Access Point นะครับ ท่านกดตรง Access Point กดตรง Access Point อันนี้ของของ dtac นะครับ ท่านดูว่า dtac นี่มัน ตรงชื่อเขียนว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงชื่อเขียนว่าอินเทอร์เน็ต ตรง apn เขียนว่า ดับเบิลยู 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 แล้วก็ dot ก็คือจุด แล้วก็ dtac แล้วก็จุด แล้วก็ co แล้วก็จุด แล้วก็ th แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไล่ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ ไล่ลงมาข้างล่างมาดูตรงชนิด apn นี่นะครับ ชนิด apn นี่ให้ท่านเขียนว่า default ชนิด apn เขียนว่า default แล้วท่านก็กดบันทึกไปนะครับ อันนี้ก็บันทึกไป อันนี้จบไปของ dtac นะครับ จบไปแล้ว ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมา บันทึกไปนะครับ บันทึกไป ต่อมา ท่านออกมาก่อน ออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านเขียนว่าเพิ่ม กดตรงเพิ่มนี่นะครับ ต่อไปเราจะทำของ ต่อไปเราทำของ เอ ไอ เอส นะครับ เอ ไอ เอส นี่ตรงนี้เขียนว่า เขียนว่า เอ ไอ เอส นะครับ ชื่อเขียนว่า เอ ไอ เอส ตรงชื่อนี้เขียนว่า เอ ไอ เอส นี่คือใช้ sim ของ เอ ไอ เอส ตกลง ตรง apn นี่เขียนว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรง apn เขียนว่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตกลง ทีนี้ก็ ทีนี้ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ ไล่ลงมาข้างล่างชนิด apn นะครับ ชนิด apn เขียนว่า default Default นะครับ Default ก็จะมีตัว D ตัว E ตัว F A U L T Default แล้วก็ตกลงนะครับ ตกลงก็เสร็จแล้วต่อไปก็บันทึกนะครับ คือตัวอื่นไม่ต้องทำนะครับ ที่เราทำก็คือมีชื่อ เอ ไอ เอส แล้วก็ apn Internet แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างชนิด apn Default แค่นั้นเอง แล้วเราก็กดตรงเพิ่มเติม แล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกโอเคจบไปของ เอ ไอ เอส ต่อไปเราทำอีกของ True Move นะครับ นี่เราทำของ True Move ชื่อ ชื่อเขียนว่า True Move เขียนว่า True Move S นะครับ True Move เขียนว่า True Move S นี่นะครับ ชื่อ True Move S ตกลง ชื่อ apn เขียนว่า Internet นะครับ เขียนว่า Internet apn เขียนว่า Internet โอเค apn เขียนว่า Internet แล้วทีนี้เราไล่ลงมาข้างล่างตรงชนิด apn นะครับ เขียนว่า default นะครับ default เหมือนที่ผ่านมานะครับ default เหมือนที่ผ่านมาตกลง ตกลงแล้วก็บันทึกแล้วก็จบนะครับ เพิ่มเติมบันทึก บันทึกจบแล้วนะครับ ทีนี้พอเราจะเลือกใช้ sim ไหนเราก็กดให้สีเขียวไปอยู่ที่ sim นั้นนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ของผมติดอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของ dtac นะครับ เพราะว่าผมเลือกใช้ sim นี้นะครับ ก็จบการทำชื่อ access point นะครับ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ คือคือเราเปิดใช้งาน จีพีอาร์เอส แล้วบางทีมันก็ยังเข้าเน็ตยังไม่ได้ ท่านก็มามาทำตรงนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับ สวัสดีครับ